บังอาจประมาทผู้ระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์อยู่เสมอ ผู้ใดบังอาจประมาทผู้ผู้นั้นจะดีจะดังไปบ่ได้ เพราะฉะนั้นเพิ่นจังว่าเตรียมที่เขาเตรียมเจ้ายืนอย่าเฝ้าเบือนตู่เป็นคนผู้น้อย ย้ำสิสุขสิต้อยต้องมีผู้มีบาต้องกราบไหว้เบาหาเถิดทูนมันจังแม่นแต่ธรรมดาดอกพอยัง ลูกเต่าเลืมคุณพ่อคุณแม่เพิ่นว่ามันบ่ดีลูกสิเกินคุณครูบาอาจารย์เพิ่นว่ามันบ่ถูกเฮ็ดหน้าก็ต้องเบิ่งเขาปลูกว่ามีน้อยมีหลายคนดีไปใส่กะบ่ตายดอกอีพอผมมาเรียน แล้วคนไปดีไปใส่กะบ่ตาย ไปใส่บ่เอื้อตั้งแต่มือยาสิเป็นคนรู้หลอกผิดหีผิดข้องให้ไปตามทำนองอาจารย์สอนอาจารย์บอกอย่าเพิ่งผิดบอกหลอกว่าบ่มีอาจารย์เพิ่นว่าเรียนน้ำพอก่อน้ำครู ผู้ใดดี ผู้นั้นได้ เถิดทุนไว้องค์ใจ จังนั้นดี หลักคุณครูบาอาจารย์สอนลูกศิษย์ลูกหารู้จักนั่นรู้จักนี่ ทุกอย่างบอกเคยเสียดอกแม่เอ้ย ผู้ข้าบ่เป็นผิดเล่นผู้สิเถิดทูนบูชาไว้ บอกผู้ขึ้นบางคน และเพิ่นสอนมาได้ดีแล้วเริ่มความหลังตั้งเพียง มาสวยแท้ ลำจนมีชื่อเสียงจากไผ่สอนตั้งแต่เขาวัดคำเบา เพื่อนอยู่ได้ หลักส่วนตัวผมดอกแม่เอ้ย บ่เคยเบาก้าวเล่าดูถูกให้เสียหายดอกทอง สาธุเด้อลำเมื่อนี้ และคุณของพ่อบุญเอาติดมาให้ดิ
แล้วกันไปนอทั้งสิ้นนอแล้วกันไปนอ
อิ่มละบอก โอ้ยอย่าว่าจังท่าน อิ่มจังใดจะมาสวยแท้ สาธุเด้อลำเมื่อนี้ และคุณของพ่อบุญทั้ง ให้แดงน้ำสองทางให้เป็นแจง ให้เป็นแสงเทียนไตเป็นแสงไฟ แจ้งสว่าง ให้คุณพ่อนำทาง เป็นแสงไฟได้สองแจง โอ้ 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 น้ำใด แม่น บ่ดี น้ำใด
พระอยากฟังว่าจะ
แม่น บ่ดี้ตกเด้นอ
โอ ยกล่อมผ้าไปพร้อมบ่
เอ้ย
กล่อมผ้าไปพร้อม
โอ้โน
เห็นแล้วเห็นแล้วเข้ามาแล้วก็ยังงงอยู่ว่าได้ลงไป
โอ้ โอ้ย
ก็แล้วรถเข้าลานครับผม
ละนะ
รถเข้าลานก็งงอยู่ว่าอ้าว
นี่ละพอใหญ่
มีการร้องเพลง
ตัวผู้ข้ามีน้ำบาสะไว้